รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆนะคะ ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ และสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับสิ่งรอบๆตัวเรา ซึ่งแรงบันดาลใจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลค่ะ อยู่รอบๆตัวคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆนะคะ ที่เราจะได้มาร่วมทำบุญนะคะ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรตินะคะ กับกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพราะว่าวันนี้ที่เราถ่ายทำรายการค่ะ ตรงกับวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้นะคะ ที่มีการเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบนั่นเองค่ะ แต่ความพิเศษของเราค่ะไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ค่ะอ้อมมีนัดกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมาร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีในวันนี้ค่ะ สวัส ดีค่ะท่านปลัดนะคะ
ดีครับ
วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีกิจกรรมที่นี่อะไรบ้างคะ
วันนี้วันวันแม่นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานะครับคือเจ็ดรอบเป็น ปีมหามงคลนะครับเหล่าข้าราชการก็มาลงนามถวายพระพรในพระบรมมหาราชวังครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลเอกอดุลแสงสิงแก้ว ได้นำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับตาม กรมและกองต่างๆมาลงนามถวายพระพรโดยพร้อมเพรียงกันก่อนหน้านี้เราก็ไป ทำบุญตักบาตรที่ท้องสนามหลวงนะครับร่วมกับทางรัฐบาลจัดนะครับงานเฉลิมพระเกียรตินี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่คือได้ แสดง ความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ค่ะแล้วก็ได้ทราบมาว่าทางกระทรวงอะค่ะได้มีการเข้าไปขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงการของโรงเรียนเพียงหลวง ซึ่งเป็นโครงการที่ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กในถิ่นทุรกันดารด้วยใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นพระเมตตาและสายพระเนตรที่ยาวไกลของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ ทรงเห็นว่า เด็กในชนบทนะครับมีความห่างไกลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็โรงเรียนก็ห่างไกลจากตัวเมืองนะครับจึงทรงพระดำริให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ เรียกว่าเป็นโรงเรียนเพียงหลวงเนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งผู้ให้นะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะนี้เรามีทำกันใน สิบแปด จังหวัดนะครับ สิบแปด จังหวัดทั้ง สี่ ภาค ก็เน้นจังหวัดละแห่งก็ไปบูรณาการแล้วก็ระดมสรรพกำลังทรัพยากรงบประมาณนะครับจาก ห้า กระทรวงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยท้องถิ่นนะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการนะครับและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ไป เติมพลังให้กับโรงเรียนนะครับเรื่องการเรียนการสอนอุปกรณ์การกีฬาเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีการสอนภาษาสมัยใหม่นะครับแล้วก็ สอนให้นักเรียนเนี่ย เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเข้มนะครับไม่ใช่เฉพาะเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวสอนการปฏิบัติด้วยครับผมได้มาเปิดป้ายโรงเรียนเพียงหลวงในปีนี้นะครับสามแห่งครับที่สระแก้วนะฮะที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับและอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับนักเรียนเนี่ยมีความ ทักษะนะครับที่ครูได้เป็นผู้ให้นะครับแล้วก็บูรณาการกันหลายกระทรวง กระทรวงทรัพยากรก็ไปสอนเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดการรักษาป่าการรักษาต้นน้ำลำธารนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาวะของเด็กนะครับการพัฒนา ไอ คิว อี คิว นะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมเราก็เรื่องเกี่ยวกับ การป้องกันความเสี่ยงจากเด็กที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวเกี่ยวกับหญิงที่ป้องกันความเสี่ยงที่จะ ถูกล่อลวงนะครับรวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตจะไปดูแลท่านผู้พิการผู้สูงอายุเด็กเหล่านี้ก็จะถูกฝึกถูกสอนให้ให้เขาเรียกว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตไปตลอดไปครับ
ค่ะ
นั้นแล้วก็เรามีการนำถุงพระราชทานที่ทรงมีพระเมตตาแด่พระสงฆ์นิกรชาวชนบทนะครับไป นำของพระราชทานไปให้ถึงที่อันนี้ก็เป็นพระกรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ครับ
ค่ะก็ได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆนะคะของทางโรงเรียนเพียงหลวงไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราอยากจะทราบเพิ่มเติมนะคะในเรื่องราวของบทบาทหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะว่ามีนะคะหน้าที่บทบาทอย่างไรบ้างแต่ว่าอาจจะต้องชี้แจงรายละเอียดนิดนึงนะคะท่าน
ครับเดี๋ยวคงจะไปพบกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สะพานขาวนะครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง สู่ดินแดนไกลปืนเที่ยงแถบภาคอีสาน สู่ถิ่นทุรกันดารในอำเภอนาทมจังหวัดนครพนม สู่โรงเรียนที่เราภูมิใจ กับกิจกรรมสัญจรโรงเรียนเพียงหลวง เป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อโทรทัศน์ และกิจกรรมสัญจร เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ชุด รักเพียงหลวง โรงเรียนแห่งการให้ ซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้จัดทำขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระกรณียกิจ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้เข้าไปให้การสนับสนุน บูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน กิจกรรมสัญจรครั้งที่ หก ซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้าย จุดหมายอยู่ที่โรงเรียนเพียงหลวง สิบ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ตำบลหนองสน อำเภอนาถม จังหวัดนครพนม เดิมชื่อโรงเรียนบ้านเทพนิมิตร ซึ่งเด็กนักเรียนได้อพยพมากับครอบครัวที่ยากจนจากบ้านโคกกระแช มาตั้งบ้านเรือนและทำกินบนพื้นที่ที่ทางราชการจัดสรรให้ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ร่วมกับจังหวัดนครพนม ได้คัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนเพียงหลวงสิบในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมหก มีบุคลากรครูเจ็ดคน นักเรียน เก้าสิบสอง คน ที่มาจากครอบครัวที่ยากจนครับ
โรงเรียนบ้านเทพนิมิตรเมื่อเปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงเรียนเพียงหลวงสิบในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวนักเรียนสมัยก่อนนั้นไม่มีแม้กระทั่งรองเท้า นักเรียนที่จะสวมใส่มาโรงเรียน ชุดนักเรียนก็เก่าๆความเป็นอยู่ก็ไม่ดี แต่เมื่อเข้าในโครงการของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ท่านมีความเมตตา ทำให้ชีวิตของนักเรียนดีขึ้น
เด็กๆเตรียมการแสดงต้อนรับชุดเบิ่งนครพนม ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นลูกอีสาน และความงดงามของจังหวัดนครพนม เช่นเดียวกับการแสดงชุดบาสโลปที่ได้รับวัฒนธรรมสืบทอดมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ต่อด้วยกิจกรรม Open House ที่เด็กๆแนะนำบ้านของพวกเขาให้รู้จักกับกิจกรรม การเรียนรู้นอกห้องเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ การทำนา การปลูกยางพารา การเพาะเลี้ยงปลาดุก อีกทั้งโรงเรียนแห่งนี้มีชุมชนที่เข้มแข็ง เกิดจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่สนับสนุนให้มีการเกิดการรวมกลุ่มประกอบอาชีพของเด็ก ครอบครัวและชุมชน ในการทำดอกไม้ประดิษฐ์ การทอผ้าพื้นเมือง ที่เป็นเอกลักษณ์ติดอันดับสี่ดาวของสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดนครพนมอีกด้วย การจะสร้างชาติให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ต้องเริ่มจากการสร้างคนให้มีคุณภาพ การศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างคุณภาพคน ซึ่งมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งตัวเด็ก ครอบครัว ชุมชน สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในสังคม ในการจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะร่วมส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาของเด็กในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพเช่นเดียวกับเด็กในชุมชนเมือง หากท่านสนใจเยี่ยมชม หรือให้การสนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้ สามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โรงเรียนเพียงหลวงสิบในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครพนมครับ
เพียงหลวงของเรา เพียงหลวงพ้องไทย อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไป
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของทางรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วค่ะ เรายังคงอยู่กับท่านปลัดนะคะ ท่านไมตรีอินทุสุขค่ะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับท่านต่อนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะท่านอยากจะให้ท่านพูดถึงเรื่องของเป้าหมายของโครงการเพียงหลวงค่ะ แล้วก็ท่านใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินที่จะเลือกโรงเรียนเข้ากับเข้ากับทางโครงการบ้างคะ
ก็ใน สิบแปด จังหวัดที่เราเริ่มมา หก ปีเนี่ยนะครับ เราก็เอา จังหวัดและโรงเรียนที่มีความพร้อมนะครับและกระจายกันไปทั้งสี่ภาคนะครับกระจายสี่ภาคอย่างอย่างปีนี้ที่เรียนไปแต่ตอนต้นนะว่าเราไปเปิดที่สระแก้วนะครับติดชายแดนเลยครับชายแดนปั๊บเด็กก็เป็นเด็กที่พูดภาษา เขมรด้วยนะครับและไปที่เชียงคานนี่ก็อยู่ห่างไกลมากเลยแต่เชียงคานตอนนี้มีเสน่ห์เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วเป็นเมืองท่องเที่ยวตามธรรมชาติเป็นเมืองที่ตรงข้ามกับทางฝั่งลาวนะครับและที่กระบุรีระนองในอันนี้ก็อยู่ในหุบเขานะครับอยู่ใกล้นิคม ปากจั่นของของกระทรวงการพัฒนาสังคมเราที่ที่อำเภอกระบุรีระนองครับ จังหวัดอื่นๆนี้เราดูความพร้อมของโรงเรียนความห่างไกลเขตธุรกันดารนะครับที่โรงเรียนเพียงหลวงเราจะเข้าไปถึงเนี่ยตอนนี้เราก็กระจายกันที่เชียงใหม่ที่น่านที่แม่ฮ่องสอนนะครับที่เชียงรายนะครับภาคกลางก็ที่กาญจนบุรีสระแก้วที่ผมกลับเรียนไปแล้วก็ที่ตราดนะครับภาคอีสานก็หลายจังหวัดหน่อยนะฮะบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับอีสานเหนืออีสานใต้นะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้เปิดมีที่หนองคายนะครับใต้ก็มีเรียบมาหมดเลยนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ทางใต้ก็มีสตูลแล้วก็ชุมพรนะครับอ่าอันนี้ก็เปิดไปหมดแล้วครับที่ระนองก็เปิดล่าสุดก็เป็นความสำเร็จอีกอันหนึ่งที่ นำสิ่งที่ดีนำพลังอาสาต่างๆนำกิจการที่ทำงานร่วมกันในบูรณาการห้ากระทรวงที่ผมกลับเรียนนะครับไปสู่โรงเรียนและโรงเรียนนี่มีการพัฒนาครบวงจรและกระทรวงศึกษาในฐานะเจ้าภาพหลักนี่ก็มาหนุนเสริมครับ หลักสูตรต่างๆนี่ ก็พัฒนาให้เข้ากับหลักสูตรของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนั้นครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะนอกจากโครงการโรงเรียนเพียงหลวงแล้วทางกระทรวงนะคะได้มีโครงการอื่นๆที่ต้องขับเคลื่อนต่อ
เราก็น้อมนำ พระราชดำรินะกระแสรับสั่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนะครับเราเรียกว่า Miracle of Life หรือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะครับแล้วก็มา ทำโครงการที่ว่า Shift and Share นะครับ Shift แปลว่ายกระดับเคลื่อนตัว พัฒนาสร้างสรรค์นะครับ Share ก็คือการแบ่งปันการให้รู้จักส่วนรวมและส่วนร่วมนะครับนึกออกไหมฮะส่วนรวมเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งส่วนร่วมเราเข้าไปร่วมกับเขานะครับและบูรณาการกันนั้น Shift and Share คือการพลังเสริมพลังบวกให้กับเยาวชน ทั้งในโรงเรียนสิบแปดแห่งและนอกระบบโรงเรียนนะครับออตอนนี้เรามี คนที่ผ่านการอบรม Shift and Share เนี่ยประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่น นักเรียน แปดหมื่น คนนะครับทั้งสิบแปดจังหวัดและ นอกนอกเหนือจากนี้ด้วยเราก็จุดหลักคือ รู้จักแบ่งปันรู้จักการให้มีจิตอาสาสามอย่าง แบ่งปันการให้จิตอาสาฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับเราไปอบรมในค่ายสองวันเนี่ยแล้วเรากลับมาให้เขาเขียนกิจกรรมนะครับไปฝึกปรือทักษะถ้าเกิดพูดภาษาง่ายๆคือเหลา ให้เด็กๆเนี้ยคม คมต่างๆเหล่านี้เพื่อไป แบ่งปันไป เปิด กิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กคนอื่นๆนะครับหนึ่งไปต่ออีกสิบนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เด็กจะได้เรียนเนี่ยคือการเติมเต็มให้กับไม่ใช่เฉพาะเรื่องวิชาการ ให้รู้กับวิชาชีวิต
ค่ะ
ปรับตัวกับคนอื่น
ค่ะ
ใช้พลังบวกที่เรามีอยู่ใช้กิจกรรมในค่าย
ค่ะ
ไปเติมให้เติมเต็มวิชาชีพ วิชาการวิชาชีวิตวิชาชีพ
ค่ะ
อันที่สี่วิชาไทย เรียนรู้ความเป็น ชนชนชาติไทย
ค่ะท่าน
สถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันที่เราต้องปฏิบัติบูชานะครับสถาบันสังคมตั้งแต่ครอบครัวโรงเรียนชุมชนนะครับรวมถึงสถาบันการศึกษาที่น้องๆอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็วิชาธรรม
อืมรวมไปด้วย
วิชาธรรมคืออะไรคือธรรมาภิบาลธรรมะจริยธรรมคุณธรรมสามัคคีธรรมเที่ยงธรรมสุจริตธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราแบ่งปันเรา เสริมพลังให้กับเยาวชน สิบถึงสิบเก้า ปี เด็กด้วยเยาวชนด้วยนะฮะแต่ความหมายเนี่ย สิบถึงสิบเก้า เนี่ยเป็นเด็กเนี่ยตามความหมายเนี่ยเขาแค่สิบแปดนะครับเราถึงสิบเก้าปีก็คือเด็กในระบบโรงเรียนและต่อเสริมขึ้นไปในระดับ อุดมศึกษาเห็นพลังเชิงบวกเหล่านี้ถึงกระจายไปนะครับแต่การที่ทำนั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นเป็นร่วมใส่พลังนะครับ แต่คนทำหลักก็คือ เขตพื้นที่การศึกษาท้องถิ่นนะครับแล้วเราก็ดึงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดึงทางสาธารณสุขเข้ามาร่วมด้วยนะครับรู้จัก เป็นผู้ให้รู้จักเป็นผู้แบ่งปันรู้จัก จิตสาธารณะ ครับร่วมด้วยช่วยกันรู้จัก มีการบริการต่อส่วนรวมอาสางานนะครับอันนี้ก็ตรงกับปรัชญาของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ พระประชาบดีที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นพระพรหม เป็นพระแห่งผู้ให้
ค่ะ
ครับให้เรื่องอะไรให้เรื่องปัจจัยสี่ให้เรื่องครอบครัวอบอุ่นให้ดูแลคนพิการคนสูงอายุ
ค่ะ
เด็กขาดโอกาสดูแลสตรีดูแลครอบครัวให้ เจ็ดแปด เรื่องนี้คือคืองานหลักของกระทรวงการพัฒนาสังคมครับ
ค่ะดีเลยค่ะท่านนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆกันไปพอสมควรแล้วนะคะขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อพักสักครู่ค่ะ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไป
ในช่วงนี้ค่ะอยากจะให้ท่านพูดถึงนะคะในเรื่องราวของภารกิจแล้วก็ภาพรวมของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันสักหน่อยค่ะ
กระทรวงเราเป็นกระทรวงใหม่นะครับ เดิมก็เป็นกรมประชาสงเคราะห์ตอนหลังก็ย้ายไปสู่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะครับและสวัสดิการสังคมตอนหลังมีการปรับเปลี่ยนตาม กฎหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สาม ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเกิดขึ้นนะครับ กระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ ตอบโจทย์ทั้ง ชาวไทยและชาวโลกครับคือดูแลงานพัฒนาสังคมทุกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ความเข้มแข็งของชุมชน เรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ เสมอภาคเป็นธรรมเท่าเทียม ทั่วถ้วนครอบคลุมนะครับ คือภาษาอังกฤษเราใช้ inclusive คือไม่ใช่ exclusive กระทรวงเราเนี่ยถ้าเกิดพูดสรุปง่ายๆแล้วมี สี่ พัฒนากับ สี่ สังคมครับหนึ่งคือพัฒนาคน สอง พัฒนาสังคม สามพัฒนาชุมชน และ สี่ พัฒนาเมืองครับ สังคมคือสังคมเป็นธรรม สังคมคุณภาพ สังคมสวัสดิการ สุดท้ายสังคมสงเคราะห์นะครับสี่พัฒนากับสี่สังคม คือพัฒนาคนอะ คนตามช่วงชั้นวัย วัยเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงานสูงวัย เราดูตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยเด็กแรกเกิด สี่ร้อย บาทที่มีครอบครัวที่รายได้ขัดสน ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีรถลาของตัวเองเนี่ยนะครับ สี่ร้อยบาท ปีหน้าจะเป็น หกร้อย บาทละ สามปีติดกันนะครับ อันนี้ วัยอันนี้ก่อน พอเกิดมาก็ช่วยเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ระบบโรงเรียนเรื่องอาหารเสริมนมอะไรต่างๆนะครับ เราก็เป็นนโยบายที่เราช่วย มามาวัยเรียนวัยรุ่นวัยทำงานจนสูงวัย สูงวัยผมข้ามมาสูงวัย เราก็มี ให้เงินอุดหนุน อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงเก้าสิบ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ขึ้นไป พัน บาท ครับ เพราะฉะนั้นคนสูงวัยจะได้รับเงินจากรัฐเนี่ยพันบาทต่อเดือนนะครับที่ช่วยดูแล สรุปคือเราพัฒนาคนพัฒนาสังคมก็คือเราไปจุนเจือสังคมในรูปแบบต่างๆครับ พัฒนาชุมชนก็คือไปสร้างชุมชนเข้มแข็งครับร่วมกับองค์กรท้องถิ่น ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย สุดท้ายคือพัฒนาเมืองก็คือการเคหะพัฒนา บ้านริมคลอง ที่อยู่อาศัยของคนมีรายได้น้อยนะครับ ในส่วนของการเรื่องการสร้างสังคมคือสังคมเป็นธรรม สังคมต้องทั่วท้วนเท่าเทียมเสมอภาค เราจะดูแลคนผู้ไร้ที่พึ่ง คนที่ประสบกับภัยพิบัติ คนที่ ชราติดเตียง คนที่พิการนะครับ อันนี้เราดูแลอยู่ สังคมสร้างสังคมให้คุณมีคุณภาพครับ จากระดับยกระดับขึ้นมา มีคุณภาพ เหมือนกับที่โรงเรียนเพียงหลวงไปยกระดับคุณภาพของการเรียนการสอน โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับ สังคมสวัสดิการเราก็มีกองทุน มีการให้สวัสดิการกับชุมชน กับองค์กรสาธารณกุศลต่างๆ สังคมสงเคราะห์ก็คือเราก็ยังดูแลช่วยเหลือคนที่ อยู่ในสภาพขาดแคลนอยู่ คือสุดท้ายแล้วสร้างสังคมเป็นสุขนะครับ เพราะฉะนั้นงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตครับ นอกจากนั้นเนี่ยท่านยังเห็นว่าเรามีศูนย์ช่วยเหลือทางสังคมเนี่ยคือถ้าเกิดท่านพบคนพิการ พบเด็กถูกทอดทิ้ง พบการกระทำรุนแรงในครอบครัว พบ เด็กที่ระหกระเหินไปตามที่ต่างๆไม่มี พ่อแม่นะ
ค่ะ
ครับหรืออยู่กับตายายที่แก่ชราแล้วก็ถูกกระทำนะครับหรือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เราก็มาแจ้งโทรศัพท์ฮอตไลน์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้
ค่ะ
นะครับเราจะมี ศูนย์สถานบ้านนิคมทุกจังหวัด ตามแต่ ผู้ถูกกระทำหรือผู้เสียหายจะตกอยู่ในสภาวะใดเราก็จะส่งต่อไปอยู่ในสถานเหล่านั้นเป็นที่พักที่พิงที่อิงที่หนุนที่อยู่ที่อาศัยทั้งชั่วคราวและก็ส่งต่อไปอย่างสถานฝึกอบรมของเราสถานฝึกอาชีพต่างๆครับอันนี้ก็เป็นภาระกระทรวงการพัฒนาสังคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถ้าเกิดท่านไปดูในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจะเห็นว่า พี่น้องเหล่านั้น ต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะ
ต้องการเมตตาธรรมต้องการความกรุณาต้องการความ สงเคราะห์และสวัสดิการเพราะฉะนั้นกระทรวงนี้เป็นกระทรวงแห่งผู้ให้พระพรหมที่เป็นสัญลักษณ์เป็นผู้ให้นะครับ ปรัชญาของโรงเรียนเพียงหลวงปรัชญาของ Miracle of Life ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต Shift and Share เนี่ยเป็นผู้ให้เป็นผู้มีจิตอาสาสรุปห้าคำ
อืม
เราคือใคร
ค่ะ
หน้าที่คือชีวิตไง นะครับ อันที่สองสุจริตเป็นเกราะบัง
ค่ะ
อันที่สามใช้ปัญญาเป็นอาวุธ
ค่ะ
อันที่สี่ จิตอาสาเป็นอาภรณ์ นะอันที่ห้าวินัยเป็นเครื่องกำกับการปฏิบัติเพราะฉะนั้นนี่งานของกระทรวงการพัฒนาสังคมยืนอยู่บนปรัชญาอย่างนี้นะครับ อุทิศตนอาสางาน อ่อนน้อมถ่อมตนเอื้ออาทรแล้วก็อเนกประสงค์ภารกิจที่เราทำที่ผมได้กลับเรียนมาครับ
ค่ะนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ทางท่านปลัดนะคะได้ฝากข้อคิดแรงบันดาลใจที่ท่านได้เริ่มริเริ่มโครงการต่างๆเพิ่มขึ้นมา
ก็อย่างที่ย้ำไปสี่คำสุดท้ายเนี่ยงานกระทรวงเราห้าอเนี่ย นะฮะ ทำด้วยความเสียสละคืออุทิศตน
ค่ะ
เอื้ออาทรก็คือขอย้ำอีกทีนะฮะทำด้วยใจรักทำด้วยส่วนรวมกับส่วนร่วม
ค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตนเราต้องเป็นคนที่รักของทุกคนเป็นที่พึ่งทุกคนครับแล้วก็ อเนกประสงค์ภารกิจครับภารกิจต่างๆที่เรามาช่วยทำเนี่ย เราต้องเอ่อตอบโจทย์สังคม เพราะฉะนั้นสังคมจะสงบสุขเมื่อทุกชีวิตได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ค่ะนะคะก็สุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านปลัดไมตรีอินทุสุตมากๆนะคะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะที่มาพูดคุยเรื่องราวแรงบันดาลใจของเราในครั้งนี้ขอบคุณท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลารายการกันไปด้วยเลยดีกว่านะคะแต่ว่าในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะจากท่านไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันในรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง